สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรสามตัวตรงลาวพัฒนา ซึ่งเป็นสูตร ใหม่ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่สูตรเดินมานะครับสามงวดติดนะสำหรับสูตรสามตัวตรงสูตรนี้นะครับและในคลิปนี้พร้อมกับส่วนที่เป็น เลขเด่นบนลาวพัฒนานะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับสูตรนี้เด่นที่หกกับแปด สูตรนี้กลับมาเข้าสองงวดติดนะครับที่เราคือสาม แปด หก หกนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็มาทั้งสองตัวเนาะออกแปด หก หกนะครับก็จากที่หลุดไปในงวดนั้นที่ออก หก หก เจ็ดนะครับได้ไปกับศูนย์งวดนั้น ลงล่างนะครับถ้าจากงวดนั้นนะสองงวดที่ผ่านมาก็ กลับมาเข้านะครับ นะซึ่งในคลิปนี้ผมจะมา วางไว้ชมกันเนาะสองสูตรนะครับสูตรสามตัวตรงกับสูตรเด่นนะครับแบบสองตัว ท่านที่สนใจนะสูตรสามตัว สูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรสามตัวตรงนะครับ ลาวพัฒนา งวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินนะครับก็จะเป็นงวดที่ออก หก หก เจ็ดนะครับงวดแรกครับหลักร้อยได้ห้ากับหกนะครับ หลักร้อยงวดแรกได้ห้ากับหกหลักสิบได้หกกับเจ็ด หลัก หน่วยได้ห้ากับเจ็ด นะครับนำมาจับประกบ ชุดสามตัวที่ได้ก็จะเป็น หก หก เจ็ดซึ่งจะมีอยู่ในแปดชุดนี้นะครับทำได้หก หก เจ็ด ก็เข้าที่ชุดนี้ ถูกเป็นงวดแรกนะอันนี้จะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดิน งวดที่สองครับหลักร้อยสูตรนี้ได้หกกับเจ็ดหลักสิบได้สี่กับห้าหลักหน่วยได้เจ็ดกับเก้านำมาจับประกบชุดสามตัวได้หก สี่ เจ็ดก็มาที่ชุดนี้ ถูกเป็นสองงวด งวดที่สามนะงวดที่ผ่านมาเลขที่คือแปด หก หก หลักร้อยได้เจ็ดกับแปดหลักสิบได้ห้ากับหกหลักหน่วยได้หกกับแปดก็มาที่ชุดนี้แปด หก ถูกเป็นสามงวดติดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามมาอยู่นะครับส่วนนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ถ้าที่สนใจสูตรสามลงสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ ซึ่งผมก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ เริ่มอ่าเริ่มไปที่สูตรแรกนะครับ วิธีที่สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อยนะครับนำหลัก หลักพันบวกกันสามครั้งครับหลักร้อยบวกกันสามครั้งอ่าหลักสิบบวกหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่ครับมาลองบวกดูครับ ในงวดแรกครับหลักร้อยสูตรนี้ได้ห้ากับหก หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบสาม สิบห้าได้ห้ากับหกนี่คือหลักร้อย สูตรสองเป็นสูตรหลักสิบนะครับนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักพันบวกกันสามครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหก สิบสาม สิบหกได้หกกับเจ็ด นี่คือหลักสิบครับต่อมาครับสูตรสามเป็นสูตรหลักหน่วยครับวิธีหลักหน่วยครับนำหลักหมื่นบวกกันสามครั้ง หลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้ง หลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งครับบวกด้วยห้าคงที่ครั้ง สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับนับไปสองแต้มเป็นเจ็ดนี่คือหลักหน่วยครับ เราก็นำมาจับประกบชุดสามตัวครับได้ห้าหกห้า ได้ห้าหกเจ็ด ทำได้ห้าเจ็ด ห้าและชุดห้าเจ็ดเจ็ด นะครับและชุดมีหกก็จะเป็นหกหกห้า หกหกเจ็ด ทำได้หกเจ็ดห้าได้ชุดหกเจ็ดเจ็ด ถ้าจะสามสามเก้าในงวด ที่ออกจะสามสามเก้าออกหกหกเจ็ดครับ ก็มาที่ได้ชุดนี้นะครับ ก็ถูกเป็นงวดนะอันนี้จะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดิน นะครับ ออกหกหกเจ็ด ถัดมาก็จะเป็นงวดที่สอง งวดที่สองครับสูตรนี้คำนวณได้หกสี่เจ็ดครับเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อยนำหลักพันบวกกันสามครั้งหลักร้อยบวกกันสามครั้ง หลักพันบวกกันสามครั้งหลักร้อยบวกกันสามครั้งครับ หลักสิบบวกหนึ่งครั้งบวกสองคงที่แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกสองสิบหกได้หกกับเจ็ดนี่คือหลักร้อยที่ได้ในงวดที่สองครับ ต่อมาสูตรที่สองเป็นสูตรหลักสิบนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้ง หลักพันบวกกันสามครั้งครับหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งครับหกบวกสอง แปด แปดบวกหกสิบสี่ชั้นได้สี่กับห้านี่คือหลักสิบครับ ต่อมาสูตรที่สามเป็นสูตรหลักหน่วยครับ วิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกันสามครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ครับ สี่บวกสองเป็นหกบวกหกเป็นสิบสองบวกห้าคงที่สิบเจ็ดเด่นที่เจ็ดกับเก้า นะครับนำมาจับประกบชุดสามตัวที่ได้ก็จะเป็นหกสี่เจ็ด หกสี่เก้าครับ จำได้หกห้าเจ็ดและชุดหกห้าเก้าถ้าเป็นเจ็ดก็จะเป็น เจ็ดสี่เจ็ดครับ เจ็ดสี่เก้า ทำได้เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้าครับ ในงวดที่สองถ้าจะหก หกหกเจ็ดออกหกสี่เจ็ด นะครับก็มาที่เลขชุดนี้ครับหกสี่เจ็ด ถูกเป็นสองงวดครับ งวดถัดมางวดที่สามที่ผ่านมาครับเลขที่ออกคือแปดหกหก ซึ่งสูตรอันนี้นะครับผลคำนวณที่ทำได้ก็เด่นที่ แปดชุดเนาะก็มา ที่ชุดนี้ครับแปดหกหกซึ่งจะมีอยู่ในแปดชุดนี้นะอันนี้คือตัวอย่างที่สูตรเดินมานะครับเราก็มาลองคำนวณเทียบกันครับ นำหลักพันบวกกันสามครั้งครับสูตรถ้าเป็นสูตรหลักร้อยครับหลักร้อยบวกกันสามครั้งนะครับ หลักสิบบวกหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่ครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบห้า สิบเจ็ดนะครับเด่นตัวแรกที่ได้คือเจ็ดนะมุ่งเป็นหนึ่งเป็นแปดนี่คือหลักร้อยที่ได้ในงวดที่สามเด่นที่เจ็ดกับแปด ต่อมาสู่สองเป็นสู่หลักสิบ นำหลักหมื่นบวกสองครั้งครับหลักพันบวกสามครั้ง หลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบห้าได้ห้ากับหกนี่คือหลักสิบ นะครับ สูตรสามเป็นสูตรหลักหน่วยครับนำหลักหมื่นบวกกันสามครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ด สิบบวกห้า สิบหกได้หก กับแปดนี่คือหลักหน่วยครับ หลักร้อยได้เจ็ดกับแปดหลักสิบเด่นที่ห้ากับหกเนาะเราก็นำมาจับชุดสามตัวดูนะครับได้เจ็ด ห้าหก นะครับเด่นที่เจ็ดห้าแปด เจ็ดหกหกและชุดเจ็ดหกแปดถ้าเป็นแปดก็จะเป็นแปด ห้าหก แปดห้าแปดครับเด่นที่แปดหกหก แปดหกแปด นะครับซึ่งในงวดที่สามที่ผ่านมาครับเลขที่ออกคือแปดหกหก นะครับซึ่งในแปดชุดนี้เนาะอ่าก็จะมีเลขชุดได้แปดหกหกอยู่ในแปดชุดนี้ก็ถูกเป็นสามงวดติดนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นสถิติย้อนหลังที่สูตรเดินมานะครับในสามงวดแรกนะที่ผ่านมาซึ่งในแปดชุดนี้ก็จะมีมาหนึ่งชุดตรงนะครับท่านที่สนใจสูตรสามตัวตรงสูตรนี้มาดูกันครับ สำหรับงวดนี้เราก็มาลองคำนวณดูครับว่างวดนี้จะตรงกับ เลขที่ชอบไหมนะครับอ่าซึ่งผมก็จะนำเลขที่ออกในงวดนี้นะจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อยครับวิธีคิดหลักร้อยอ่าสำหรับสูตรนี้เนาะ นำหลักพันบวกกันสามครั้งหลักร้อยบวกกันสามครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยสองคงที่ครั้งนะครับเก้าบวกสี่ได้สิบ สิบสาม สิบสามบวกสิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ดครับจะใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้เนาะบวกด้วยหนึ่งเป็นสองนี่คือหลักร้อยที่ได้ในงวดนี้ครับเป็นงวดที่สี่ นะครับสถิติสูตรนี้นะครับเดินมาสามงวดติดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับ สูตรที่สองครับเป็นสูตรหลักสิบนะครับเรามาลองคำนวณดูครับหลักสิบงวดนี้จะเป็นตัวไหน วิธีคิดนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักพันบวกกันสามครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้ง หลักสิบบวกหนึ่งครั้งครับมาลองบวกดูครับหกบวกเก้าได้สิบห้าบวกหกยี่สิบเอ็ดบวกหกยี่สิบเจ็ดครับเด่นที่เจ็ดกับแปด นี่คือหลักสิบงวดนี้ครับ ต่อมาสูตรที่สามเป็นสูตรหลักหน่วยครับวิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกันสามครั้งหลัก พันบวกหนึ่งครั้งหลัก ร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่ครับเก้าบวกสามได้สิบสองบวกสิบแปด สิบแปดบวกหกยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้าได้เก้า อ่าแล้วบวกไปสองเป็นหนึ่งนี่คือหลักหน่วยครับเด่นที่เก้ากับหนึ่ง หลักร้อยได้หนึ่งกับสอง หลักสิบเด่นที่เจ็ดกับแปด นำมาจับประกบชุดสามตัวที่ได้ก็จะเป็นหนึ่ง เจ็ด เก้าท่านหนึ่งมาเนาะหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ได้หนึ่ง แปด เก้าและชุดหนึ่ง แปด หนึ่งถ้าเป็นสองก็จะเป็นสอง เจ็ด เก้าครับ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด เก้าและชุดสอง แปด หนึ่งครับประมาณนี้ครับนี่คือเลขชุดสามตัวตรงลาวพัฒนา นะงวดนี้เป็น งวดที่ผมมาดูดูเป็นงวดแรกนะครับ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้ครับถ้าเกิดสูตรเข้าสามารถที่นำไปคำนวณต่อได้นะครับ หลักร้อย วันนี้นะครับเด่นที่ หนึ่งกับสองหลักสิบ เด่นเจ็ดกับแปดหลักหน่วย วันนี้ เด่นเก้ากับหนึ่ง นะครับ ถ้าเรามาเทียบกับสูตร เด่นบนลาวพัฒนาสูตรนี้นะครับจากที่หลุดไปงวดนั้นที่ออกในงวดเดียวหก หก เจ็ด ศูนย์นี้หลุดเนาะไปไปล่างเนาะลงล่างงวดนั้นนะครับได้ไปกับศูนย์นะ อ่า ซึ่งก็กลับมาเข้าเนาะสองงวดติดนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ได้หกกับแปดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสองนะครับงวดนี้ครับ ผลคำนวณที่ได้ครับเด่นที่ สองกับสี่ วันนี้เด่นสองกับสี่ นะครับเป็นงวดวันที่สิบแปดกันยา นะครับถ้าเรามาเทียบ ในนี้เนาะเลขชุดสามตัวตรงที่ได้ก็ชนที่สอง ฉะนั้นเลขชุดที่น่าสนใจงวดนี้ก็จะเป็น อ่าแถวนี้เนาะสี่ชุดนะครับแต่ว่าที่ผมจะเน้นไว้งวดนี้นะครับ อ่าตัวนี้งวดนี้ก็จะเป็นสอง แปด เก้าครับ ก็จะเน้นมาที่ชุดสอง แปด เก้า นะครับ เด่นสุดเนาะวันนี้ก็นำมาพิจารณาดูนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสามตัวตรงรับนะ ประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ